มีพี่น้องบางคนยังไม่รู้จักแชล็กนะครับ และก็อยากให้ ผสมแชล็กให้ดูนะครับ หลายคนเข้าใจว่า แชล็กคือแลกเกอร์นะครับ จริงๆแชล็กมันไม่ใช่แลกเกอร์นะครับแชล็กจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแชล็กผงนะครับ เป็นผงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำงานเยอะทำประจำเราซื้อแบบนี้มันจะประหยัดกว่านะครับนำมาผสมในแอลกอฮอล์นะครับ นี่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ นี่ก็บอกราคาเลยนะครับ ว่าซื้อมาจากร้านขายสีร้านใหญ่นั่นแหละครับ อันนี้ก็แชล็ก590 บาทนะครับ แอลกอฮอล์ก็ ปิ๊บหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 10 หรือ 11 กิโลเนี่ยนะครับ 290 บาท เรามาผสมกันนะครับ โดยการเทแชล็กลงไปนะครับ ในถังอย่างนี้นะครับ กิโลหนึ่งนะครับเนี่ย เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็เปิด แอลกอฮอล์นะครับ นี่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เพื่อจะได้เร็วในการทำคลิปนะครับ แล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะครับ กิโลหนึ่งก็ แอลกอฮอล์ปิ๊บหนึ่งก็เกือบหมดนะครับ กะเอานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอยากได้เข้มข้นแค่ไหนนะครับ ถ้าเอาเข้มข้นมากก็ไม่ต้องเทเยอะนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณเทไปประมาณสัก 80% ของปิ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาคนนะครับ คนให้มันเข้ากันประมาณหนึ่งครับ มันไม่ละลายไปเลยทีเดียวหรอกนะครับ ต้องไว้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงมันถึงจะละลายหมดครับ นี่เราคนให้มัน เข้ากันหน่อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเราก็มาคนอีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันละลายเข้ากันนะตอนนี้มันกำลังทำการละลายอยู่นะครับ โดยที่เราผสมแอลกอฮอล์นี่แหละครับ จะให้มันละลายนะครับ นี่แหละครับคือแชล็กนะครับ ที่เราเอาไปเคลือบไม้นะครับ เวลาเราทำสี พวกสีย้อมนะครับ สีย้อมเช็ดหรือย้อมอะไรเงี้ย เวลาเราย้อมสีเสร็จ เราก็ต้องเอาแชล็กตัวนี้ไปเคลือบครับ เพื่อที่เวลาเราไปทา สีที่เราย้อมไว้มันจะได้ไม่ไปกับแลกเกอร์ไม่ไปกับทินเนอร์นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้เคลือบไว้แล้ว เวลาเราเคลือบเสร็จแห้งเราก็ขัดเบาๆนะครับ แล้วก็ค่อยไปทาแลกเกอร์ แต่ถ้าเรางานย้อมถ้าเราไม่ ทาแชล็กเคลือบเวลาเราไปทานะครับ สีที่เราย้อมกับเนื้อไม้มันก็จะติดไปกับแปรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทาแชล็กเคลือบนะครับ นี่แหละที่เรียกว่าแชล็กนะครับ หลายคนเข้าใจว่าแชล็กคือแลกเกอร์นะครับ เอาไปทาแชล็กทาแชล็กก็คือนี่แหละครับ สมัยโบราณนั้น มันไม่มีแลกเกอร์ เวลาทำบ้านก็จะทาแชล็กตัวนี้นะเคลือบแทนนะครับ เพราะแชล็กมันผลิตมาจาก ยางไม้นะครับ นี่แหละครับคือแชล็คให้ทุกคนได้ มาดูและได้เข้าใจกันนะครับ แล้วก็คนไว้ให้มันเข้ากันก่อนนะครับเราจะใช้วิธีทาหรือพ่นก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ คลิปการ ผสมแชล็คให้เพื่อนๆที่ เรียกร้องมานะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ก็คนที่ยังไม่รู้ก็คือยังไม่รู้นะครับมือใหม่นะครับ คนที่ เป็นช่างอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแชล็คคืออะไรนะครับคนที่ ยังไม่รู้ก็เลยถามมาก็เลย ทำคลิปอธิบายให้ดูกันนะครับ ว่านี่แหละคือแชล็คนะครับ ขอบคุณนะครับที่ถามมาและให้ลงให้ทำให้ดูนะครับ ก็ขั้นตอนเวลาเราเอาไปใช้งานก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ตามนั้นและใครมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ